เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 นายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย แสดงความคิดเห็นถึงกรณีการจัดตั้งรัฐบาลว่า ในมุมมองหอการค้าประเมินสถานการณ์ได้ 2 กรณีดังนี้ กรณีที่ 1 หากไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ทันที และลากยาวไป 10 เดือนถึง 1 ปี ทำให้รัฐบาลรักษาการยังคงบริหารประเทศไปพลางระหว่างนี้ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือ รัฐบาลรักษาการจะไม่สามารถใช้นโยบายกระตุ้นทางเศรษฐกิจได้ ซึ่งเศรษฐกิจไทยคงต้องฟื้นตัวตามธรรมชาติ ตามภาพรวมเศรษฐกิจโลก ทั้งการท่องเที่ยวและการส่งออกที่ยังต้องรอลุ้นตัวเลขว่าจะสามารถพลิกกลับมาบวกในปีนี้ได้หรือไม่ ส่วนการลงทุนในประเทศจะชะลอตัวจากการรอความชัดเจนของทิศทางนโยบายรัฐบาล คาดว่าประเทศจะขาดการลงทุนใหม่หลายแสนล้านบาทในช่วง 10 เดือนถึง 1 ปี และประเมินว่าอาจจะทำให้ GDP หายไป 1-2% ซึ่งถือเป็นการสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจมหาศาล กรณีที่ 2 กรณีการจัดตั้งรัฐบาลทันที จากพรรคการเมืองที่ผ่านการเลือกตั้ง และสามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้ทำให้เกิดรัฐบาลใหม่ที่ได้ตามฉันทมติจากทั้งสสและสว รวมทั้งกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลยังถือว่าอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ส่วนนี้จะช่วยให้เกิดความเชื่อมั่นของนักลงทุน ซึ่งเศรษฐกิจไทยจะมีโอกาสเติบโตได้ 3.5% หรือใกล้เคียง 4% ภายใต้รัฐบาลที่เข้มแข็ง ทั้งนี้ภาคเอกชนยืนยันว่าเศรษฐกิจไทยจำเป็นต้องมีรัฐบาลให้รวดเร็วที่สุด เพื่อเข้ามาบริหารจัดการเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวในขณะนี้ โดยหวังว่าทุกฝ่ายจะสามารถหาทางออกให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้